ณ ปัจจุบันมีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับอาการแพ้ยาและผลข้างเคียงจากการใช้ยา ทำให้ผู้ป่วยเสียโอกาสในการใช้ยาที่มีประสิทธิภาพในการรักษา เพราะคาดว่าตนเองแพ้ยาดังกล่าว วันนี้เราจะมาบอกถึงความต่างของอาการที่เกิดจากผลข้างเคียงของยา และอาการแพ้ยาแบบเข้าใจง่ายให้ทุกคนได้รู้กัน แพ้ยา คือความผิดปกติของร่างกายที่มีต่อยาที่ใช้ ไม่ว่าจะด้วยการกิน ฉีด ทา หยอด หรือสูด ซึ่งการแพ้ยานั้นไม่เป็นทุกคน คนทั่วไปไม่เป็น เป็นเฉพาะบางคนเท่านั้น และไม่สามารถคาดเดาล่วงหน้าได้ว่าใครจะแพ้ยาชนิดอะไร อาการข้างเคียงของยา ผลข้างเคียงของยาคือผลที่ไม่ใช่ผลการรักษาของยา ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่ได้รับยา บางคนเกิดน้อยเสมือนไม่เกิด แต่บางคนสามารถเกิดมากจนเห็นได้ชัดได้ ซึ่งอาการข้างเคียงของยานั้นสามารถคาดเดาล่วงหน้าได้ ตัวอย่าง ตัวอย่างของการแพ้ยา เช่น อาการแพ้ยาอะม็อกซิซิลลิน จะมีอาการผื่นแดง ปากบวม ตาบวม แน่นหน้าอก หลอดลมตีบหายใจไม่ออก ตัวอย่างของผลข้างเคียงของยา เช่น ยาคลอเฟนิรามีน หรือยาแก้แพ้ลดน้ำมูก ทำให้เกิดอาการข้างเคียงคือง่วงนอน ประเภทของอาการแพ้ยา หนึ่ง แพ้ยาชนิดเฉียบพลัน อาการจะแสดงหลังจากได้รับยาภายใน หนึ่งถึงหก ชั่วโมง ซึ่งส่วนมากจะภายใน หนึ่ง ชั่วโมง สอง แพ้ยาชนิดไม่เฉียบพลัน อาการแสดงหลังจากได้รับยานานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง บางรายแสดงอาการหลังได้รับยานานถึง หก สัปดาห์ ประเภทแรก แพ้ยาชนิดเฉียบพลัน อาการที่พบได้แก่ ผื่นลมพิษ หรือเออร์ติคาเรีย ลักษณะทางคลินิกของลมพิษมีความจำเพาะคือเกิดขึ้นทันทีทันใด คัน นูนบวม และแดง ผื่นลมพิษแต่ละผื่นจะจางหายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่เหลือรอยหลังผื่นยุบ ยกเว้นผื่นลมพิษแบบ urticarial vasculitis ผู้ป่วยที่เป็นลมพิษอาจมีการบวมเฉพาะที่หรือ angioedema ร่วมด้วย โดยบางรายอาจมี angioedema เพียงอย่างเดียว ผิวหนังที่เป็นจะบวมหนา มีสีปกติหรือแดงเล็กน้อย มักไม่คัน แต่อาจมีอาการปวดหรือแสบร้อนได้ ผื่นชนิด angioedema มักเป็นบริเวณใบหน้า หนังตา ริมฝีปาก แขน และขา แต่ก็สามารถเกิดที่ส่วนอื่นของร่างกายได้เช่นกัน อาการบวมจะอยู่นาน สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถ้ามีการบวมที่กล่องเสียง อาจทำให้เสียงแหบ หายใจลำบาก และอาจถึงชีวิตได้ การบวมของเยื่อบุทางเดินอาหาร สามารถทำให้มีอาการปวดท้องได้ การแพ้ยาชนิดเฉียบพลันอย่างอื่นที่สามารถพบได้ ได้แก่ จมูกอักเสบ หลอดลมหดเกร็ง และการแพ้แบบรุนแรง โดยการแพ้แบบรุนแรงจะพบอาการที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ของหลายระบบร่วมกัน อาการแพ้ที่พบได้บ่อยคือ อาการผื่นแดงและอาการบวม และอาการเริ่มต้นของการแพ้ยาแบบรุนแรงคือ ไข้ ผื่นบริเวณเยื่อเมือก เจ็บผิวหนัง ผื่นตุ่มน้ำ แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก ประเภทที่สอง แพ้ยาชนิดไม่เฉียบพลัน แบ่งเป็นสองประเภทตามความรุนแรง หนึ่ง การแพ้ยาแบบไม่รุนแรง อาการที่พบได้แก่ Maculopapular rash ลักษณะผื่นที่พบเป็นตุ่มนูนและรอยแดงผสมกัน ผื่นที่เกิดขึ้นจะมีทั้งอยู่เดี่ยวๆและรวมกันจนเป็นปื้นขนาดใหญ่ ขอบของผื่นแยกจากผิวปกติได้ไม่ชัดเจน ผื่นมักจะเป็นทั้งสองข้างของร่างกายเท่าๆกันกระจายไปทั่วร่างกาย รวมทั้งฝ่ามือฝ่าเท้า คันมาก ไม่มีอาการปวดแสบหรือเจ็บผิวหนัง ซึ่งจะไม่พบบริเวณเยื่อบุต่างๆ เช่นในช่องปาก เยื่อบุตา หรืออวัยวะเพศ สอง ผื่นลมพิษแบบเกิดช้าหรือ Delayed Urticaria ผื่นจะมีลักษณะบวมแดง คัน แต่จะไม่เกิดทันที จะใช้เวลานานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง สาม Fixed Drug Eruption ผื่นจะเกิดขึ้นหลังจากได้รับยาที่แพ้ประมาณ สามสิบ นาที แต่ไม่ค่อยเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผื่นมีรูปร่างกลมหรือรี มีสีแดงจัด ตรงกลางของผื่นอาจเป็นสีแดงคล้ำ สีอมม่วง หากรุนแรงอาจพองเป็นตุ่มน้ำได้ มักมีอาการเจ็บๆคันๆ เมื่อหายแล้วจะทิ้งรอยดำคล้ำเอาไว้ชัดเจนและนาน กรณีที่เป็นการแพ้ยาเดิมซ้ำๆ นอกจากจะต้องปรากฏผื่นในบริเวณที่เคยปรากฏผื่นในครั้งก่อนหน้านี้แล้ว อาจมีผื่นที่บริเวณใหม่เพิ่มขึ้นได้ สี่ Erythema multiforme ผื่นชนิดนี้อาจประกอบด้วยผื่นหลายแบบในผู้ป่วยคนเดียวกัน เช่น รอยแดง ตุ่มนูน ถ้าขนาดเล็กหรือใหญ่ ผื่นคล้ายผื่นลมพิษ แต่ผื่นจะมีรูปร่างคล้ายเป้ายิงธนู โดยมีลักษณะรูปร่างกลม เป็นวงสามชั้น ชั้นในสุดจะมีสีแดงเข้มจัดหรือเป็นตุ่มน้ำพอง ชั้นถัดมาจะมีสีซีดจาง และชั้นนอกสุดจะมีสีแดงจางๆ มักพบบริเวณปลายมือปลายเท้า บริเวณเหนือข้อศอก ข้อต่อต่างๆ และบริเวณใบหน้า ผื่นส่วนมากจะปรากฏขึ้นอย่างทันทีทันใด และอาจจะเป็นอยู่นานเป็นสัปดาห์ นอกจากนี้ ผู้ป่วยจะต้องมีผื่นตามเยื่อบุหนึ่งแห่ง เช่น ริมฝีปาก เพดานปาก เหงือก เยื่อบุตา หรืออวัยวะเพศ โดยเป็นแผลถลอกตื้นๆ มีเลือดออก เมื่อแห้งจะเป็นสะเก็ดสีดำ ประเภทที่สอง การแพ้ยาแบบรุนแรงที่สามารถทำให้เสียชีวิตได้ อาการที่พบได้แก่ หนึ่ง Stevens-Johnson Syndrome เป็นผื่นสีแดงจัดหรือแดงเข้ม ตรงกลางอาจเป็นสีเทา สีดำ หรือพองเป็นตุ่มน้ำ จะต้องมีรอยโรคที่บริเวณเยื่อบุมากกว่าหนึ่งแห่งขึ้นไป และมีความรุนแรงของผิวหนังที่เกิดจากหลุดลอกน้อยกว่าร้อยละสิบ สอง Toxic Epidermal Necrolysis เป็นผื่นแพ้ยาที่มีความรุนแรงมากที่สุด มีลักษณะคล้ายกับ Stevens-Johnson Syndrome โดยผู้ป่วยจะมีอาการนำคล้ายไข้หวัด มีไข้ คลื่นไส้อาเจียน เจ็บคอ ปวดเจ็บตามตัว หรือมีอาการเจ็บตามผิวหนังทั่วไป ผื่นจะพองกลายเป็นตุ่มน้ำและหลุดลอกออกอย่างรวดเร็วเป็นแผ่นใหญ่ๆ เป็นแผลตื้นๆ มีน้ำเหลืองหรือเลือดซึม ผู้ป่วยจะมีอาการทรุดลงอย่างรวดเร็ว มีโอกาสติดเชื้อแทรกซ้อนได้ง่ายมาก โดยอัตราตายจะมีความสัมพันธ์กับขนาดของผิวหนังที่เกิดการหลุดลอกและอาการแทรกซ้อนที่เกิดกับอวัยวะภายในต่างๆ สาม Drug Reaction with Eosinophilia and Systemic Symptoms นอกจากมีผื่นขึ้นแล้วจะมีอาการอื่นร่วมด้วยดังนี้ หนึ่ง ไข้ มักเป็นอาการนำมาก่อนอาการอื่นประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน สอง ผื่น มีได้หลายแบบเช่น Maculopapular Rash Stevens-Johnson Syndrome Toxic Epidermal Necrolysis Exfoliative Dermatitis สาม อาการซึ่งแสดงถึงความผิดปกติของอวัยวะภายใน เช่น ต่อมน้ำเหลืองโต ตับอักเสบ ปวดกล้ามเนื้อ สี่ เอ จี อี พี มีผื่นเป็นตุ่มหนองเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากมาย หลังจากได้รับยา หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ ตุ่มหนองจะเริ่มขึ้นที่ใบหน้าก่อน จากนั้นจะลามไปทั่วตัว ผู้ป่วยมักจะมีไข้ร่วมด้วย ผลการตรวจเม็ดเลือดจะมีจำนวนเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้น เมื่ออาการทุเลาลง ตุ่มหนองจะแห้งและผิวลอกเป็นแผ่นๆ หากมีอาการแพ้ยาควรทำอย่างไร หนึ่ง หยุดยาและจดจำอาการแพ้ยาที่เกิดขึ้น สอง ถ่ายรูปผื่นขณะที่มีอาการและนำรูปให้แพทย์หรือเภสัชกรดูเพื่อประเมินการแพ้ยา สาม นำยาที่ใช้ทั้งหมดพร้อมฉลากยามาพบแพทย์และเภสัชกร ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ที่มีประวัติแพ้ยา หนึ่ง จดจำชื่อยาและอาการที่ท่านแพ้ยา สอง หลีกเลี่ยงการใช้ยาหรือกลุ่มของยาที่แพ้ สาม พกบัตรแพ้ยาติดตัวประจำ สี่ แสดงบัตรแพ้ยาหรือแจ้งชื่อยาที่แพ้แก่แพทย์และเภสัชกรทุกครั้ง